ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องให้อาหารปลาทำยังไงเอ่ยเมื่อคุณไม่อยู่บ้านหลายวัน ลูกปลาสวยงามของคุณจะไม่ต้องอดอาหารครับ ในคลิปนี้เรามาพบกับเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติครับผม ปกติแล้วสวนศรีนาไม้ผลเราจะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร ทางสวนเราปลูกไม้ผลยืนต้น ไม้ป่าเศรษฐกิจ และยังมีไม้ผลเมืองหนาวอีกนิดหน่อยครับผม เราไปพบกับเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติเลยครับ ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องให้อาหารปลายี่ห้อโซโบครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาสวยงามของผมก็จะมีปลากัดปลาสอดครับผม ครับเรามาพูดถึงเครื่องให้อาหารอัตโนมัติกันต่อเลย เครื่องนี้สะดวกสบายตอนคุณไม่อยู่ครับผม ส่วน ลักษณะการทำงานตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดตั้งเวลาก็จะมีให้ทุกๆ แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตั้งได้ห่างกันครับตามวันเวลา ส่วนของผมนั้นผมจะตั้งไว้ที่ทุกๆ สาม วัน แต่ปกติแล้วเวลาผมอยู่ห้องผมก็ จะให้อาหารปลาเอง แล้วเครื่องนี้ก็จะให้ทุกๆ สาม วัน แต่ผมก็จะตั้งเวลาไว้ว่า คือจะรู้เวลาว่า เซตไว้เวลาตอนไหนอาหารเขาก็จะลงตอนนั้น แต่ปกติถ้าผมให้อาหารเอง ผมก็จะให้หลังจาก เวลาที่ผมตั้งไปแล้วนะครับ โดยจะดูวันที่เครื่องอาหารปลาไม่ลงเป็นหลักนะครับ เรามาฟังกันต่อเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดให้อาหาร โดยตั้งเวลานะครับ คุณจะให้อาหารลงหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งตามนี้เลยครับ เมื่อคุณเซตเวลาได้แล้ว ไฟมันก็จะขึ้นเตือนเหมือนที่คุณเห็นนะครับ ที่มันกระพริบอย่างเงี้ยของผมคือทุกๆสามวันแล้วก็ให้อาหารหนึ่งครั้ง คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณตั้ง ที่ให้อาหารสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ปุ่มใต้อาหารอยู่ตรงนี้ครับ พอดีไม่สะดวกโชว์เท่าไหร่ครับ มันก็จะเปิดครับ หรือทดสอบใส่อาหารไปก่อนก็ได้ ถ้าอาหารลงแสดงว่าคุณตั้งผ่านครับผม โดยลักษณะของเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินี้ก็จะใช้ถ่านขนาด เอ เอ A คือ A สองตัวครับจำนวนสองก้อน นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ปลาสวยงามของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องสวนศรีนาไม้ผล ปกติแล้วเราจะลงคลิปทุกวันอังคาร ทางสวนเราหลักๆแล้วจะปลูกไม้ผลยืนต้นรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชนิด มีไม้ป่าเศรษฐกิจและยังมีมาและยังมีไม้ผลเมืองหนาวครับ ขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม